กันจอมพลังทำงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย
<chuckles>
7 ขวบทุกระทมโดนยายเมาจับทุบตีโอ้โหแต่คุณผู้ชมครับ
ครับ
ตอนจะไปช่วยนะครับปัญหาเกิดนี่คือสภาพของน้อง
ค่ะ
อืม
ที่ว่าถูกทำร้าย
โอ้แผล
นะครับมีร่องรอยตามใบหน้าและลำ
อะ
อย่างนี้เนาะเออ
ตัว ใครแจ้งใครไปขอความช่วยเหลือนี่แหละครับตอนแรกฮะ
แจ้งให้มาช่วยเด็กเองอะทำไมเหรอมีอะไรเหรอ
ไม่ใช่พี่แจ้งก็ชื่อพี่ไปไม่ใช่มาบอกว่าเมียผมเป็นคนแจ้ง
ใครบอกว่าเมียแจ้งใครบอกว่าเมียคุณแจ้งใครบอกใครบอกคนไหนพูด
ออกมา
คนไหนพูด
ออกมาเลยครับออกมาเลย นะ
เขามาช่วยเด็กทำไมเหรอ
มาช่วยเด็กพูดอย่างนี้เลยวะ
โอ้โฮ
มาช่วยเด็กพูดงี้ได้ไงวะ
โอ
อืม้
โอ้โหคุณผู้ชม
มีอารมณ์น
ใครบอกว่าเมียแจ้ง
คือ
ะ
ใครบอกว่าเมียคุณแจ้งใครบอก
คุณกันจอมพลังเขาก็ไปด้วยความตั้งใจ
ครับ
ค่ะ
พาเจ้าหน้าที่ไปจะไปช่วยเด็กแต่คนในบ้านบอกใครแจ้งฮะใครได้ไปแจ้งคุณอย่ามาอ้างชื่อเมียผมนั่นประมาณนั้นคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับเขตสายไหมกันจอมพลังไปกับใครบ้างอะไปกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
คนไหนพูด คนไหนพูด
ไปช่วยน้องอ้อยน้องอ้อย7 ขวบฮะ คือได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากแม่ของเด็กนี่แหละ
เดี๋ยวโวยวายอ่ะเดี๋ยวฝากเจ้าที่ตำรวจตรวจฉี่หน่อย
นะครับ บอกว่าลูกสาวถูกแม่ของเธอก็คือยายทำร้าย
โวยวายเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจตรวจฉี่หน่อย
นะครับแต่ตอนแรกเนี่ยถูกน้าเด็กเนี่ยตะโกนออกมาจากในบ้านนะครับในลักษณะต่อว่าขัดขวางไม่ยอมให้พาเด็กไป กันจอมพลังเล่าบอกว่าแม่ของเด็กเนี่ยแจ้งว่าลูกสาวถูกยายตีเวลาเมานะครับเนี่ยดูแผลที่หน้าเนี่ยดูแผลที่ตัวเด็กนะซึ่งแม่ของเด็กให้ข้อมูลบอกว่าหลังจากรู้ว่านะฮะลูกที่พามาฝากเลี้ยงไว้เนี่ยถูกทำร้ายก็พยายามจะมาขอเอากลับไปเลี้ยงเองแต่แม่ของเธอไม่ยอมไม่ให้แม่ไม่ให้แม่เลี้ยงมาแต่เด็กกันจอมพลังก็เลยประสานพม.ตำรวจสน.สายไหมให้มาช่วยเหลือครับ ช่วงแรกนางแพรนะครับยายน่ะยายชื่อแพรยายแพรเนี่ยนะไม่ยอมเลยนะครับไม่ยอมพม.เอ่ยตำรวจเอ่ยก็เจรจายืนยันว่าเจตนาคือต้องการพาเด็กไปรักษานะที่เด็กเจ็บเนี่ยใช้เวลาคุยกันครึ่งชั่วโมงครับคราวนี้ยายแพรนะฮะ
อืม
ยอมเอาแล้วแค่ได้พาหลานไปหาหมอแค่นั้นนะ ยายแพรบอกครับบอกว่ารักหลานนะครับที่ทำร้ายไม่ได้ตั้งใจนะขอยืนยันว่าจะขอดูแลหลานสาวต่อไปฟังยายแพรครับ
ไม่ได้ตั้งใจหนูเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็ก
จ้ะ
จนโต
เข้าใจแม่ก็บอกแม่น้องก็บอกอยู่บอกว่า
รักน้องยิ่งกว่าอะไร
น้องรักยาย นะแม่บอกอยู่
เดี๋ยวดู พังมือพังมือไม่ได้ตั้งไม่มีจิตไม่ได้เจตนา
ไม่ตั้งใจ
ขณะที่แม่ของเด็กหญิงครับโล่งเนี่ยโล่งนะครับพาน้องอ้อยไปรักษาเนี่ย นะครับแล้วก็ได้คุยกับแม่ของเธอแล้วก็คือลูกเขาคุยกันนะลูกกับแม่เขาคุยกันตอนนี้เธอเชื่อ ว่าเหตุการณ์ทำร้ายอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุละเพราะส่วนตัวก็ยายก็รักหลานนี่จะตีทำไมอ่ะ สอดคล้องกับป้าพันธุ์ป้าพันธุ์เป็นใครอีกอ่ะป้าพันธุ์อายุ55เพื่อนบ้านนะครับบางทีอยากรู้เรื่องบ้านนี้ต้องถามเพื่อนบ้านบางทีเขามีข้อมูล ยืนยันบอกว่าโอ้โหยายแพรมันจะไปทำร้ายหลานอะไรอ่ะฮะรักหลานจะตายอ่ะแล้วเลี้ยงมากับมือนะแต่ที่ตีไปสงสัยวันนั้นเมาหนักเลยพลั้งมือไป เจ้าหน้าที่พม.ก็มาเปิดเผยนะครับหลังจากประเมินอาการเบื้องต้นนะครับพบว่าเด็กหญิงเนี่ยมีแผลที่หน้าใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้หนักไม่ถึงขั้นทารุณกรรม ส่วนที่ยายแพรยืนยันจะขอดูแลหลานต่อไปก็ต้องให้แม่ของเด็กเป็นคนตัดสินใจละ
ครับ
นะแต่พม.บอกว่าไม่ต้องห่วงจะติดตามกรณีนี้จนกว่าจะมั่นใจได้ว่าเด็กนั้นปลอดภัยแล้วจริงๆครับ